สวัสดีเจ้าค่ะสบายดีพี่น้อง อันนี้คือรอบบ่ายนะคะ นางอำมาลายังบ่ยอมเมื่อนะคะ นางสิมาเอาหน่อไม้บงอีกนางว่า
สวัสดีจ้าสบายดี
แม่นะ
ไปหาหน่อไม้พี่น้อง
แม่นะสิไปหาหน่อไม้บง
ได้หรือไม่ได้นะคะ ไปหาต่อไปต่อค่ะ ไปต่อไม่รอ
มันต้องได้สิหน่อไม้ไม่ใช่เห็ด มันมีอยู่แล้วหน่อไม้มีก่อ
หาหน่อไม้บงมาแกง
แม่น
นี่หน่อไม้ไผ่ก็อยาก หน่อไม้บงจ้ะค่ะ
จริงๆหน่อบงมันกระแสบไปแกงกระแสบต้มกระแสบได้นอนพอดีซ้ำแขนซ้ำแขนให้เนาะ มากันหลายคนนะคะ เอ้า
สบายดีเด้อค่ะเด้อ
ก็คือหุ่นถ้าอยู่ข้างหลังนะเบนฮอตหนาตกใจเบิด นึกนึกว่ายังลอยมาอยู่ข้างหลัง
นางย่านยุงกิน
นายยังกินหนานาง
บัดชันพอค่ะย่านยุงบ่กินค่ะ
อ่ามันเค็มเลือดเธอ เลือดเธอบ่ค่อยสมบูรณ์
เลือดนางมันเค็ม
แม่น นี่แล้วก็มากับ น้องตีก็มานะคะ ใส่เกงขาสั่นพร้อม ยุงสิบ่หามบ่ อืม
โอ้ยหาขึ้นหาลง
หาเลาะขึ้นเราลงแต่ เลาะแถวนี้เราก็ไปขึ้นท่าพุ่นก็ได้ เพื่อพอเห็ดปวกหมู่ใหญ่ๆ
บ้านอันนี้มาหาบ้าน เขาหาไกล
บอกเข้ามาหาหน่อไม้บ่บ้านใด
บ้านคาจารย์
อ๋อ
มี
ข้าราชการก็มาหาพี่เด้อเฮ้ย นาคำก็มาหาพี่เด้อเฮ้ย
ทำผู้ท่านนะ
อืม
น้อยปังเดินมา
น้อยปังแห่งกะไก่ยังมาฮอดพี่เด้อเฮ้ย เออ มันน้อยปังก็มาฮอดพี่เนาะบักไกลๆนี่ก็ได้
คนละอำเภอ
หากินไก่
แม่นหากินไก่
ไก่
เอามีดปาดเอา สาววันเป็นพ่อหน่อไม้เลยนะคะ
คุดเถอะ
หน่อบงยั่วๆนี่ครับพี่น้องค่ะ พอดีแกงสับนี้นะ
พ่อละบน
จากแล้วก็เบิ่งที่ฮอตตุแล้วไป
อืม
นี่นี่จ้าพอดีแกงพี่น้อง
เนาะอันนี้เอาไปแกงแสบ
เนาะนี่หน่อบง
นี่นอนมัน
กำลังพ่นเนาะ เสียมก็มีดะดวงเดียวมาดวงเดียว แต่หน่อไม้นี่มันหาง่ายดอกมันบ่ต้องใคร
นะหน่อไม้
หน่อขาวบ่
นะแม่โอ้โห
โอ้ยพี่หน่อนี่แห้งงามเลยนะ
เสลูก
เบนของตีเห็นไหมมันงาม หน่อขาวแล้วต้มแซ่บเฮ้ย นี่ลายถัดถ่าอยู่ข้างในพวก สาววันกำลัง ซับหน่อไม้นะครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะเอาหน่อไม้บงให้เต็มกระตาคือกัน
เอาเบิ้ลสู้หน่อไม้นะ
เอาใส่กระสอบเมื่อ
มาไก่เอาให้คุ้มนะคะ
นี่นี่พอดีแกงเนาะ
อืม
เลิศ
พอดีแกงแสบมัน
จะได้ซาลอยว่าได้มานำพอสวิตวาดอยู่แถวนี้เนี่ย
เบิ้ลละบนนี้มีอันเดียวเนี่ย
ยินดีอันนั้นแหละปะลงข้างล่างโอ้ยหากระลงมาก็เต็มอัญญะเลยนะนางอำมาลา นี่พี่น้อง
ตุ๊บเกะ
ป้าหน่อเนาะโอ้ยเนี่ยเฮ้ย พอดีต้มแซ่บอีหลี นี่ หากระลงมาก็ได้หลายแล้วพี่น้องเอาหน่อไม้ยามนี่นะ ใส่กระต่ายใส่ เอากระตาลงมาจากใบ
ใบเดียว
เอาไปใส่กระตาไป ไปให้เอื้อย ไป หมุนป่าแท่นี้แหละพี่น้องนอบ่เฮ้ย ใส่
แต่บ่ใหญ่ บ่ใหญ่เขาจะสิเอา
โอ้ย
ฮะ
บอกเลยให้เอางามๆหน่อไม้ยามนี้มันบ่อึด แต่สุเอาบดสุอย่างหลาย
ฉันสิกลเมืองพญานาคพุกค่ะ
<laughs>
หน่อไม้ยังบ่ได้ย่างอ่ะเนาะ
มันออกหน่อไม้ดินมันสุ่มเป็นดินทรายนี่เออขาวๆยั่วๆดิพี่น้องโอ้ยนี่ ป้าหน่อบงกะลายเนาะก็ลงมากะ เดี๋ยวว่าได้เอากระตาใบเดียวบอกให้หิวมาอีกใบหนึ่งนะ
มีใบเดียวบ่เนี่ย
มันอยู่ในเถียงมีอีกใบหนึ่ง
อยู่นำเฮา
เอาเนี่ย
อยู่ในแมงตี้บ่
โอ้นี่
โอ้ยเต็มนี่กับปันไดสอบเอาสอบเอางามๆโอ้ย
นอกเท้าดินทรายอีห่า
โอ้ยขาวงามในแห่งพ้นเนาะ จะไปใกล้ป่าได้ตามเสียไปถึงละติ หากดินทรายมันพ่นงามอยู่ดีนี่นะ นี่พี่น้องเราไม่นะเขาลงมากับเต็มที่แล้วค่ะ สอบมาด้วยวัน เต็มนี่กับบ้านได้หน่อไม้นี่เนาะพี่น้องหากลงมา
หาทองทองคน
ยามนี้มันยามหน่อไม้บ่อึด
ไปไป
ตะกะแตนยงโย ผูกโพจักว่ามีป่าจังเนาะ ระหว่างนี้นะเก็บเห็ดเฮ้ย บดที่บ่นี่ บรรยากาศอยู่ห้วยพี่น้องเอ้ยหาหน่อบงต่อจากหลังจากที่หาหน่อไผ่มานะคะณเวลานี้ก็จะเต็มกระตาแล้วค่ะแป๊บเดียวค่ะ
หลายคน หลายโพดโพ
เออยามนี่มันยามหน่อไม้เนาะ
ขึ้นขึ้น
หาไปดองไว้ก็เลิศได้หนึ่งไว้
เฮ้ยหนอกขาว
ต้มน้ำยานาง
เฮ้ยหนอกขาว
หน่อใหญ่บ่ มีแต่พอดีต้มพอดีแกงแล้วพี่น้องหน่อบงนะมันสีบ่ใหญ่คือหน่อไม้ไผ่ นี่มีแต่พอดีแบบซ้ำนี้
เอา
พอดีแบบโอ้ยสวยพอดีแกง
เอามือกล้องถือกระเป๋าเนี่ยกว่า
ขัดต้มก็ต้มเป็นหน่อเป็นหน่อสิ ฮะ พี่น้อง ป้างามหน่อยนี่นะเฮ้ย เอามันจะขึ้นเหี่ยวยาวเลยเนาะ พอดีงามนี่ป้า นี่มันคือหน่อบงกับ กับสีรูปร่างกับสีประมาณนี้พี่น้อง คันหน่อไร่กับสีมีขน กับสีคล้ายกับหน่อบงนี่แหละ สำนังสีสอเอานะคะ
เหมือนคำนะ
เพราะบ้านนางไม่มีค่ะ
แต่แมนนางกสิบ่ค่อยเลือกแต่ถ้าเป็นคนบ้านพอลล่าหากสิเลือกแต่จักหน่อย
เพราะบ้านนางจะปลูกกินนะคะ
ขึ้นเหี่ยวหลายเลยเนาะ
มันออกสองสามหมื่นมาก
เออมันสัตว์ไว้ยังไงไม่นะ เลาะหวยหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยสี่สาวสามสาวสี่สาวห้าสาว เอาวัดอะ
ลำบากลำบนก็
ไปสอบเอา
จะทนก้มหน้า
ป้ามีแต่แหนงยาวๆใหญ่ๆ
ก่อนจะจากบ้านมา
บอกเขาเจ้าหาแต่เฮ็ดแล้วเขาไม่ได้หามเลยได้สัตว์
เพื่อนมันว่า ให้อาย
เขาคิดถึงแล้วมาช่วงเขาหาเห็ดนี่นะ
โอ้ยยุ่งเขาข้อกู
<laughs>
แม่นบอกอืม
มันเข้าไปกินข้างในเลยบ่
โอ้ยนี่เฮ้ยเอ้ย เขามันบ่ยาวนะ
นั่นแหละมันแบบว่าแบบว่าเขาเจ้าหาเตเฮ็ดแล้วเขาเจ้าไม่ได้มาหามันเลยได้ขึ้นเหี่ยวเฮ้ยปกติเราไม่ช่วงนี้บ่ได้วันได้ขึ้นเหี่ยวได
เนาะ
ออกประทันคนกิดหาดอก ตอนนี้เขาหาเฮ็ดหลายเด็กเขาบ่สนใจหน่อไม้เห็นเด้
ใช้ซ่อมก็ซ่อมค่ะ
กระตาเอามาใบเดียว
โอ้หัวเธอ
ที่จริงนะเว้ากันว่าเอากระตาสองกระตาแต่พี่น้องแต่ว่า ลืมหมดอย่างพะย่างมันแบบว่าบ่ได้เอากระตาลงมานะแป๊บเดียวก็เต็มเลย
อืม
น้ำห่วยพี่น้อง
หลบไปแล้วนะ
ระวังลึกนะคะ
ไม่ได้ต้องฟังเลย
เอาเขาบอกไปดิรถวันให้ไหนให้อำมาลาขึ้นเฮาหลัดพี่
จนขึ้นเฮียเบิร์ดบนนี้ผู
จะมันขึ้นเหี่ยวยอดแล้วเนาะ
อืม
มามาตีมายุงกินนะ
นี่หามไปลูก
เนี่ยส่งไอ้แหละส่งหน้าสันนี่แท่นี้เฮ็ดออกแค่ออกว่า
อืมบ่ได้ให้ดู
งอกอยู่ทูบัตร พี่ตะบอลเขาก้นเฮ็ดแต่ท่านี้
ไม่ปวกบ่
ออกอยู่สู่โพดออกอยู่สู่เหงา
อืมบ่ได้ไปกินที่ไหนอยู่
ที่ดินนั่งก็สมาฮอดห่วยไปเลยพี่น้อง วันนี้อาจจะได้ปลูกมันในดินมันงามแต่เสียดายป่าเห็ด
นี่ขยะอยู่นี่อ้า
งามบ่
หน่อไม้นี่
ใส่
ดูดิ
สวัสดีเพราะหน่อไม้ใหญ่แล้วค่ะ ไว้หักกระพ้น
โอ้ยนี่
นี่พี่น้อง
อุ้ยวันไหนนี่อืมยังนี่
โอ้ยหักกระพ้น
ปี๊บ อุ้ยเหงาอยู่นี่
อีหยังคือสองสามหน่อผู้เธอ
เหงามันอยู่นี่บ่วะเนาะโห
เออ เงาเขาหักเอาแต่เก่าอันนี้
เออเออพูดอันนี้
มันเลยแตกใหม่
อยู่เทิง
อันนี้ก็หน่อหนึ่งครับพี่น้องก็อยู่เทิงอีกผู้ ก็เสียหกเกิดจักแหน่ จักหน่อย ให้สาวันหมุนเอานะคะ
สาวเนี่ยเอามาลาเตี้ยเอาอยู่บ่วะ
คุ้มพี่น้องเพิ่นมามื้อนี้นะได้ทั้งหน่อไม้ทั้งหน่อ ไม้ไผ่ไม้บงดีนะบ่ได้ไปฮอดไม้ไหล
หาแกงแล้วก็หามืออีกตัวติ
อืม ใส่หน่อใหญ่บ่
จะจะดี
หน่อน้อยได้หน่อใหญ่
ไม่
ใส่
ไม่ใส่ลูกเออนี่
พวกก็ใหญ่เติบอยู่ได้ นี่พี่น้อง หน่อบงหน่อบงนะคะ พอดีต้มพอดีแกง
โอ้คนละบุมีหอนแหง อืม อืม
นี่ ยั่วๆจ้ะ
นี่
พี่น้องหน่อไม้
อืม
หน่อบงมันก็จะออกลายๆเขียวๆนี่เนาะ คันหน่อลายก็เสีย
เราต้องใช้มีดเสียบเอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
จะมีปาดอรรถ
นี่
นี่ ยั่วๆค่ะ
อุ้ยหนอเทิงหน่อยก็มี ตรงนี้
ลายงามเนาะ
โอ้
นี่หน่อนี้ก็สวยค่ะ นี่ค่ะหน่อนี้ก็สวยค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะตั้งสปลบจุดจ้ะ
อือหือ
เราทำเวลานะครับพี่น้องยี่สิบนาทีผ่านไปจะเต็มกระตาแล้วเพราะว่ามันสิคำนางอำมาลาเผาเมื่อ หาไปพอฟ้าวแต่ก็ได้หลายค่ะ ซ้อมซ้อมสิเต็มกระตาแล้วนี่ เพราะว่าลงมากับบ่ายสามแล้วนี่กับสามโมงครึ่งแล้วสามโมงยี่สิบนาทีแล้ว
แป๊บเดียว
ทำเวลามันเต็มกระตาแล้วก็เมื่อ ใครบอกให้เรื่องอีกต่างๆอีกใบหนึ่ง นี่ค่ะ ไปต่อไปต่อ หาก็บ่ได้ระยะทางบ่ได้ไกลดอกพี่น้องนี่ ยังว่าได้ฮอดประมาณร้อยเมตรนี่แหละหาเลาะขึ้นมานี่ มันหน่อไม้ยามเนียนบ่อึด เลาะไปตามห้วยห้อง บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่กวงอยู่ไกลก็สิคิดฮอด
จะได้ยังบ่แม่ งามงาม
ทางนี้ก็แม่นติหารัดไว้นะคะ มันขึ้นเหี่ยวหลายเนาะ คนมาหาอะไรขึ้นเหี่ยวไว้ดีทำไมนะ นี่จ้ะ ขึ้นหน่อบง จนหน่อไม้ไล่จะว่าซี่สุรุสุบลุกจะเป็นเจ้าเนาะ
เดี๋ยวไว้ไปหาไปเที่ยวนะ
จะไปหามาต้ม มันหน่อไล่มันสิแซ่บพี่น้อง ซ้อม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 เต็มกระตาละทำ หาหาหน่อไม้แข่งกับเวลาพี่น้องยันค่ำ ตอนนี้ไปทอดสมูสักพักกับประมาณสามสิบนาทีกว่าๆกับเต็มกระตาเลยค่ะ
แป๊บเดียวเนาะ
อืมมัน ไม่ได้หาไก่ระยะทางอย่างไกลๆหน่อไม้ยามนี้บ่อึดอยู่แล้ว
บอกเขาจะกินเห็ดปวกฮะติ
ยังว่าแล้วมันแบบเขาเจ้ากำลังบ้าเห็ดปวกอยู่นั่นเด้
เขาเจ้าบ่กินเห็ดปวกอึดคือกันได้หน่อไม้อันนี้นะอืม
เออ
เขาเจ้าหา
มันบ่มีคนหาเบิ่งเนี้ยจนปกติพ่อมันขึ้นเหี่ยวปานนี้นะไม้ยามนี่นะ
แม่นอยู่
อันนี้ว่าจดขึ้นเหี่ยวยาวเลย แต่ว่าเขาเจ้าเห็ดปวกออกไปอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรนะพี่น้องเขาแล่นหาแต่เห็ดปวก
อืม เลยเห็ดปวกเซาออกเขากินหน่อไม้อีกได้นะ
อืม แต่แกงเพลนี่ก็แซ่บแซ่บจะไปจากปลาบวงพี่น้องเอ้ย
แม่นะแม่นะแม่
เออ
น้องยังไง
อืม
อืม ออกคู่เหงาไหมแถวนี้หนักไฟลงมาก็ได้เป็นหาบ โพดว่าเฮ็ดปีนี้ หมู่ใหญ่พร้อมอีก ตีกำลังหักอนุไม้ หักมาหักมา
ยุงบ่กินบ่ได้
ยุงหลายหลายขนาดในมือยังถ่ายคลิปยัง
ตา
ปุบปับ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 จ้ะ
ก็อย่างอยู่นะเนาะ
ที่เขาหมักใส่กันได้
อืม
ตายางมาพายง่าย ใส่ได้หลายพร้อม
โหดแล้วก็ยังฮับ
เต็มเลยเด้ออาบลาเอ้ยสิห่อใส่ห่อเสือเมื่อปะคะ
อืม
แม่อาบน้ำหัว
ล้นละจ้า
อ่ามันทำเป็นเมือง ปวดเหี่ยวด้วย
ล้นกระตาละค่ะพอดีพอดี บ่ฮอดชั่วโมงซ้ำล้นกระตาหาหน่อไม้แข่งเวลาพี่น้อง หาหน่อไม้แข่งเวลาจ้า
พี่น้องระวังพ่อผีกับพ่อกระเทยสิวิ่งหนียังก่อนคะ
วิ่งหนีกระเทยหัวยุ่งหัวยองตอนนี้แหละเป็นตาญาติ หาหน่อไม้พี่น้องจับเวลาให้พี่น้องเมื่อกี้สามสิบห้านาทีเองที่ลงมาหาพี่น้อง นี่ได้หน่อไม้เต็มกระตา เพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าหาเห็ดหน่อไม้เลยหลายเนี่ยจักหน่อยนี่ เป็นหน่อบงนะจ๊ะ
ปกติเขาจะหมักแกงแน่นอน
มันแกงแซ่บเนาะหน่อโจดหน่อบงเนาะ จ้ะพี่น้อง คุ้มอำมาลามามื้อนี้นะหายังก็ได้หน่อไม้ไผ่กา เราก็สอบไปแห่งสิได้หลายข่าวกอใดกากอละสองสามหน่อ เมื่อเมื่อ สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้กากระตาหนึ่งกาใช้เวลาแค่สามสิบกว่านาทีเองจ้ะ เขาก็สิได้ ขึ้นแล้วนะคะ ข้างหน้าเนี่ยก็สิเป็นเดินเฮ็ดก่อแต่มันเถ่าหมดแล้ว อันนี้จะเป็นส่งนานางพี่น้องไม่ได้หาไก่ดอกหาใน แจสนนานางนี่แหละ บ่าวปีศาจกำลังไถนาอยู่ ย่างขึ้นพี่รถสิย่างกลับไปทางเก่าเห็ดหยังย่างขึ้นตามให้หน้าเขาพี่ ตามคันนาเขาพี่ นี่แหละเดินเฮ็ดกอข้างหน้าแหละ เขี่ยเธอหนึ่งได้ไปกระตา หาบกระตาหน่อไม้กลับบ้าน จะมาทางน้ำโมงอีกปะ จะว่าทางเปื้อนนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็นนาเฮานะครับพี่น้องค่ะนาเรียนไห้ เงินสุดสายตาแต่ว่าเรียนไห้
ให้เป็นผมบอก
พักแหวนหลายพักขะแยงหลายปีนี้นะ เหนื่อยจังเลย วันนี้แล่นหาอย่างเดียวจ้ะพี่น้องขาทางหน่อไม้บกหน่อไม้ไร หน่อไม้บกหน่อไม้ไผ่พี่น้องนี่เต็มกระตาแล้วเอาก็เทใส่กระสอบเดียวกัน
พี่มาเทอยู่
เมื่อยเลย เมื่อย เมื่อย
<laughs> หาหน่อไม้แข่งเวลาก็เมื่อยจักหน่อย <laughs> ญาติครับ
แบกหาบัดนี้ตายเลย
สัมสิแบก
มาจะเช้าลงมา
ได้หาได้ใกล้ชิปได้ค่าคืบได้ค่าว่าได้ค่าศอกได้ได้ค่าสามศอก
นี่
เอ้า
กระสอบหนึ่งพอดี
ไปสเก็ตขาหมู
โอ้เห็ด
เฮ็ดก็ยังเอา
เห็ดน่ะบนหนามาเลยเนาะ
หมุนชิมไปซื้อติ
มีเชื่อได้เด้
เฮ็ดดำเลยดอกก็ยัง
เห็ดเกาะ
อืมปลูกให้มันออกอยู่นี่แหละ
นี่เป็นหน่อขาวๆนะเฮ้ยต้มจำแจ่วมึงเสร็จต้มน้ำจิ้มกะปิเฮ้ย
แม่นน้ำพริกกะปิเพื่อนเธอมีมาแข่งอยู่แล้ว
มัดบ่นี่
แบกมึงสิครับ
โบด้วยคือ
<laughs> แบกเซบ้าแล้วสิครับบ่ ได้กระสอบหนึ่งพอดีพี่น้องเอ้ยกระสิได้เมื่อแบบนี้พี่น้องนี่หน่อไม้กระสอบหนึ่ง เมกระสิได้อับลาพาจากนะคะพี่น้องค่ะพอๆกันมือหนาแล้วคณะเสมามาหาใหม่อีกนางว่า
นี่แบบนี้ก็รถใหญ่มาก มาหนาจื้อไว้
พอดีสิดับเอาลงใหญ่แล้วก็
เอากระสอบมา
มันเสียรถใหญ่มา
<laughs>
คนเหนื่อยหน่องมาหามแล้วเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้องสบายด
สบายดีเด้อค่ะเด้อ
ี